เอามีคอมีคอตึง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 เอาเอาฟันไปเดอะคอป เพชรศักดาล็อกไว้เอามา จู่โจมเลยนะครับเพชรศักดาโอ้ยังตีไม่ถนัดครับ
ดูมายกสี่นี่ครับมาเพชรศักดาติดเข้าไปมุดเข้าไปเสียบเข้าไป มา
อุ้ย
มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาโอ้โหดูมาไม่ค่อยอยากจะสู้ไหนเท่าไหร่ครับแดงนี่ครับอือหือมาติดเข้าไปเพชรศักดาดูครับมาต้อง นี่ยังไงดีครับผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อน
อ่านายเห็นชัดเลยนะครับว่าวันนี้เพชรศักดาโอ้โหแข็งแรงมากครับจังหวะจับจังหวะล็อกมาเสียบนี่ดูดูดันเลยนะครับอ้าวเดอะคอปช้าช้าไม่ได้แล้วครับต้องมีอาวุธมาสกัดไม่งั้นดูครับโอ้โหลากแล้วกดดูมาเหนียวเลยครับ
โอ้โหตี หนักเบาไม่สนชั้นชนอย่างเดียวนะครับเพชรศักดา
อ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกครับเดอะคอปครับ
มา ต้นยกมายาฉีดเลยนะครับ ยาฉีดฉีดให้ฉีดให้ให้ตลอดเอาเดี๋ยวคอปให้ตลอดอย่าเป็นยาชาอย่าเป็นยาชาเอามาต่อยไปต่อยไป มาเพชรศักดาแกรวบรวบพอรวบแล้วหมดแรงเดอะคอปนะครับ มา โอ้เพชรศักดาวันนี้มามาแบบพระเอกเลยอ่ะ มาแบบไอ้หนูหน้าซื่อวังเถอะกาดไม่ตก โอ้ ระนุกกลางแก่แยกอีก นี่